หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมัน เล่มที่หนึ่งตอนพี่ใหญ่ชะงักเท้า เย่เสี่ยวเทียนหวนนึกถึงตนเองเมื่อวัยเด็กบิดาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำนำเขาไปยังคุกใหญ่ขณะที่ทางบ้านไม่มีปัญญาว่าจ้างครูสอนหนังสือจึงขอให้ขุนนางที่กระทำความผิด ถูกจับตัวเข้าคุกสอนหนังสือให้ตอนนี้ตัววิเศษนี้มีโอกาสเล่าเรียนหนังสือกลับนึกหาวิธีหนีเรียนนึกดูช่างน่าสงสารบิดามารดานักเย่เสี่ยวเทียนลอบทอดถอนใจคำหนึ่งแล้วกล่าวว่า ใช่แล้วต้าเฮิงนักเรียนเหล่านั้นไฉนต่อยตีกัน ต้าเฮิงกล่าวว่านี่ต้องโทษว่ากู้เจี้ยววี่แล้ว วันนี้มันสอนวิชาจารีตเอ่ยถึงจารีตจารีตขั้นพื้นฐานย่อมเป็นจริยธรรมที่นี้มีชนเผ่าใหญ่น้อยหลายสิบชนเผ่าแต่ละชนเผ่ามีประเพณีแตกต่าง บางชนเผ่ากำหนดประเพณีแต่งงานที่แปลกประหลาดเช่นบุตรีแต่งกับพี่ชายมารดาพี่สาวน้องสาวแต่งเข้าบ้านเดียวกัน จนนับญาติไม่ถูกลูกหลานชนเผ่าที่ไม่มีประเพณีแต่งงานเช่นนี้จึงหัวร่อเยาะลูกหลานชนเผ่าที่ถือประเพณีแต่งงานเช่นนี้ลูกหลานชนเผ่าที่ถูกหัวร่อเยาะไหนเลยยอมเลิกราจึงเกิดการต่อยตีขึ้น เย่เสี่ยวเทียนรับฟังจนยกมือเกาศีรษะผู้ที่หัวร่อเยาะผู้อื่นเช่นนี้ถือว่าละเมิดข้อห้ามของผู้อื่นเกรงว่าเรื่องราวยากยุติโดยดีได้หลอต้าเฮิงเงยหน้าขึ้นพลันอุทานดังอาแล้วกล่าวว่า อาเหยาซื่อเหนียงมาแล้วเย่เสี่ยวเทียนช้อนตาขึ้นเห็นเป็นสตรีสาวอายุประมาณสามสิบปีนางหนึ่งสวมเสื้อกระโปรงสีเขียวอ่อนทับด้วยเสื้อกั๊กสีเง่าบัวแต่ว่าขอบเสื้อกั๊กถูกเสียดสีจนขาวซีดเสื้อกระโปรงก็ซักจนสีตกมาดแม้นเป็นเช่นนั้นแต่ยังมีรูปโฉมโนมพรรณอยู่หลายส่วนสตรีสาวถือสำรับอาหารพอเห็นหลอต้าเฮิงก็รีบสาวเท้าเข้ามาย่อกายคารวะแล้วกล่าวว่านายน้อยท่านไฉนออกจากโรงเรียนหากนายผู้เฒ่าพบเห็นคงดุว่าท่านหลอต้าเฮิงโบกมือแล้วกล่าวว่าไม่เป็นไรวันนี้ข้าพเจ้านำเตียนซื่อท่านนี้ไปหาท่านพ่อมีเรื่องสอนคิดสนทนาท่านพ่อไหนเลยดูว่าข้าพเจ้าได้ เหยาซื่อเหนียง กล่าวอย่างลำบากใจว่าแต่ว่าหนูเจีย วงเล็บคำเรียกตัวเองของสตรียกอาหารมาให้กับนายน้อยแล้ว หลอต้าเฮิงกล่าวว่าอย่างนั้นให้บุรุษของท่านรับประทานเถอะอืมคาดว่าคนเดียวรับประทานไม่หมดท่านรับประทานร่วมกับมันไม่ต้องรีบร้อนกลับไปจะอย่างไรในบ้านไม่มีเรื่องรีบด่วนอันใด เหยาซื่อเหนียงรับคำย่อกายคารวะต่อหลอต้าเฮิง เห็นเย่เสี่ยวเทียนร่วมทางมากับหลอต้าเฮิงจึงยกย่อกายคารวะเขาด้วยเย่เสี่ยวเทียนมองดูสตรีที่รัดเท้านางนี้เดินชดช้อยจากไปจึงถามขึ้นว่าสามีของสตรีสาวนี้ทำงานในโรงเรียนหรือใช่เป็นแรงงานในโรงเรียนหรือไม่หลอต้าเฮิงตอบว่ามิใช่มิใช่บุรุษของนางคือเซิงหยวนวงเล็บนักเรียนที่ผ่านการสอบเคอจุ้ยสมัยราชวงศ์หมิงของโรงเรียนเรียกว่าฉีป๋ออีเป็นหนอนตำราผู้หนึ่งไม่รู้จักเลี้ยงดูครอบครัวฐานะทางบ้านย่ำแย่ยิ่งล้วนพึ่งพาเหนียงจือของมันหาเงินมาจุนเจือมันเล่าเรียนหนังสือนางทำขนมโกกุ้ยฮวาได้ดียิ่งจึงให้เป็นแม่ครัวที่บ้านข้าพเจ้า ยังดีกว่าออกไปเร่ขายอาหารโอ้ช่างไม่ทราบว่าเล่าเรียนหนังสือมีอันใดข้าพเจ้าคล้ายขบเคี้ยวขี้ผึ้งมันกลับอ่านอย่างออกรสเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าความจริงท่านยังเป็นหนอนหนังสือกว่าฉีป๋ออีในห้องเรียนกลายเป็นชุนชิวเลียดกกท่านยังอ่านหนังสืออย่างจดจ่อหลอต้าเฮิงรับฟังจนหัวร่อเฮอหะเย่เสี่ยวเทียนก็ยิ้มออกมารอยยิ้มเพิ่งผุดขึ้นบนใบหน้าพลันก็ฉุกคิดถึงเรื่องหนึ่ง เหยาซื่อเหนียงเป็นภรรยาของฉีป๋ออี นางมารน้อยนั้นกลับลุ่มหลงฉีป๋ออีจนโงหัวไม่ขึ้น ยอมลดตัวลงหาบุรุษที่มีภรรยาแล้วช่างนึกไม่ถึงจริงๆเย่เสี่ยวเทียนหารู้ไม่ว่าจันหนิงเอ๋อพอแรกพบฉีป๋ออีถูกชะตาหาล่วงรู้เส้นสนกลในของฉีป๋ออีไม่ยังเข้าใจว่านางทราบเรื่องในครอบครัวของฉีป๋ออีโดยกระจ่างดุดนิ้วบนฝ่ามือหลอต้าเฮิงพลันชี้มือไปข้างหน้ากล่าวว่าถึงบ้านข้าพเจ้าแล้วหาท่านพ่อกำลังส่งแขก เย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบเขาความจริงตั้งใจไปที่บ้านตระกูลซือก่อนแต่ถูกตัววิเศษใหญ่นี้ก่อกวนจนหัวหมุนสุดท้ายมาถึงบ้านหงอ้วนงั่ววงเล็บเศรษฐีแซ่หงก่อนเมื่อมาแล้วก็สอบถามหงอ้วนงั่วก่อน เห็นเย่เสี่ยวเทียนเพ่งตามอง เห็นตึกตระกูลหงใช้อิฐเขียวปูพื้น กำแพงตึกสีเขียวมุงกระเบื้องเขียวเข้มสร้างซุ้มประตูซุ้มหนึ่งหน้าประตูมีบ่าวไพร่หลายคนยืนอยู่ทางซ้ายขวาปรากฏชายกลางคนสวมเสื้อชุดยาวปักลวดลายเหรียญอีแปะผู้หนึ่งกำลัง ประสานมือล่ำลาคนผู้หนึ่งคนผู้นั้นขึ้นรถม้าประสานมือต่อหงอ้วนงัวจากนั้นรถม้าแล่นจากไปหงอ้วนงัวใช้มือนับเม็ดประคำหมุนตัวมาพอพบเห็นหลอต้าเฮิงรอยยิ้มบนใบหน้าพลันชะงักขางเปลี่ยนเป็นถลึงตาใส่หลอต้าเฮิงคล้ายถูกบิดาชราดุด่าเป็นประจำถึงแม้ว่าครั้งนี้มีเหตุผลเต็มเปี่ยมพอถูกบิดาถลึงตาใส่ก็นึกหวาดหวั่นขลาดเขลาหดคอคลานหนึ่งปล่อยให้เย่เสี่ยวเทียนเดินนำหน้า หงอ้วนงัวความจริงเดินตรงเข้ามาแต่แล้วเปลี่ยนเป็นปั้นรอยยิ้มขึ้นเดินเฉียดผ่านข้างกายคนทั้งสองประนมมือคำนับหลวงจีนธุดงค์รูปหนึ่งจากนั้นรีบล้วงเงินออกมาหย่อนลงในบาตรเนื้อเคลือบดินเผาหลวงจีนธุดงค์นั้นมีสากเคราอยู่ข้างแก้มศีรษะมีเส้นผมงอกเงยออกมาราวครึ่งนิ้ว ทั้งไม่มีรอยจี้ด้วยธูปคลองจีวรเก่าขาดสวมรองเท้าหญ้ามือหนึ่งถือบาตรมือหนึ่งถือไม้เท้าไม้ไผ่มีหน้าตาดุร้ายปราศจากลักษณะของบรรพชิตหลอต้าเฮิงหันมากล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าท่านพ่อนับถือพุทธพอพบเห็นหลวงจีนต้องบริจาคเงินไม่ว่าหลวงจีนแท้หรือหลวงจีนเทียมในเมืองขอขัดพ่อขัดสนเงินทองต้องมาปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าท่านพ่อท่านดูเจ้าผู้นี้คล้ายบรรพชิตหรือท่านพ่อกลับถูกหลอกเสียทีที่เป็นพ่อค้าคนหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าท่านแต่งกายเป็นเซิงหยวนแต่ไหนเลยเป็นนักเรียนที่แท้จริงบิดาท่านยังเชื่อว่าท่านเป็นนักเรียนหนังสือแสดงว่าสายตาของมันไม่นับเป็นอย่างไรหลอต้าเฮิงส่งเสียงดังสู้กล่าวว่า ข้าพเจ้ายึดถือท่านเป็นสหายยามอยู่ต่อหน้าท่านพ่ออย่าได้กล่าวเหลวไหลหลังจากกำชับกำชาก็เดินเข้าไปรับหน้าหงอ้วนงัวเรียกอย่างสนิทสนมว่าแต่ หงอ้วนงัวหลังจากน้อมส่งหลวงจีนธุดงค์ก็หันขวับมาตวาดว่าแต่อุบาทอันใดเดรัจฉานที่ไม่รักดีเวลานี้ก็ออกจากโรงเรียนแล้วแต่ท่านฟังข้าพเจ้ากล่าวฟังเจ้ากล่าวอันใดเจ้าแบกกระดาษพู่กันจานฝนหมึกออกจากบ้านทุกวันแต่ที่แท้เรียนหนังสือหรือไม่เมื่อวานเราสอบถามกู้เจี้ยวอี้มันบอกว่าตอนสอบเล็กเมื่อเดือนก่อนเจ้าส่งกระดาษเปล่าหลอต้าเฮิงเถียงคอเป็นเอ็นว่าไม่วันนั้นข้าพเจ้าซื้อขนมโกกุ้ยฮวาข้างถนนรับประทานมิคาดท้องร่วงจึงคลาดการสอบเล็กไปตอนนี้บ้านเราว่าจ้างแม่ครัวมาปรุงขนมโกกุ้ยฮวาข้าพเจ้าก็ไม่ท้องร่วงอีกหงอ้วนง่วไม่ฟังเสียงกล่าวว่าเจ้ามอบกระเป๋านักเรียนออกมาดูว่าพกกระดาษพู่กันจานฝนหมึกหรือไม่ พลางก็แย่งชิงกระเป๋านักเรียนไปพอชักมือกลับกลับเห็นอิฐก้อนหนึ่ง หลอต้าเฮิงลืมตาค้างลอบร้องในใจประหลาดกระดาษพู่กันจานฝนหมึกของเรากลับกลายเป็นก้อนหินตั้งแต่เมื่อใดคงเป็นตัวบัดซบใดกลั่นแกล้งเรา เย่เสี่ยวเทียนเห็นหงอ้วนง่วโกรธแค้นจนหน้าตาบิดเบี้ยวคล้ายกับจะทุบก้อนหินอิฐใส่ศีรษะบุตรชายจึงรีบสืบเท้าออกไปร้องบอกว่าหงอ้วนง่วโปรดระงับโทสะบุตรชายท่านซ่อนก้อนหินเพราะมีเหตุผลอันจำเป็น หงอ้วนง่วหันมาตามเสียงเห็นเป็นเจ้าหน้าที่นายหนึ่งสีหน้าค่อยผ่อนคลายถามว่า ไม่ทราบใต้เท้าท่านนี้มีนามสูงส่งว่ากระไร ยามนั้นหลี่หวินชงกับซูสวินเทียนนำเหล่าเจ้าหน้าที่มือปราบมาถึงเห็นทั้งสองโต้ตอบจึงหยุดยืนอยู่ด้านหลังเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า เราผู้เป็นขุนนางเป็นเตียนซื่อที่มารับตำแหน่งไอ้เฟิง หงอ้วนง่วประสานมือกล่าวว่านับถือมานาน เมื่อครู่ใต้เท้าบอกว่าในกระเป๋านักเรียนของบุตรชายเราซ่อนก้อนอิฐเพราะมีเหตุผลอันจำเป็นเราพูดแซ่หงรับฟังไม่เข้าใจเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอ้วนง่วยังไม่ทราบวันนี้เหล่านักเรียนในโรงเรียนเกิดทะเลาะทุ่มเถียงกลายเป็นลงไม้ลงมือเราผู้เป็นขุนนางพอดีเดินทางผ่านไปจึงรุดเข้าไปจัดการเห็นในเหล่านักเรียนมีแต่บุตรชายท่านนั่งอ่านหนังสืออย่างจดจ่อนับเป็นที่น่าชมเชยหลอต้าเฮิงได้ยินเย่เสี่ยวเทียนกล่าวสอพลอ ที่ชวนขนลุกขนพองต้องลอบปาดเหงื่อคลาหนึ่ง และสัมผัสสมุดภาพลับเฉพาะในอกเสื้ออย่างลืมตัว ได้ยินเย่เสี่ยวเทียนกล่าวสืบต่อ นักเรียนเหล่านั้นกระทำเกินเลยยามต่อสู้ตะลุมบอลผลักโต๊ะเรียนหนังสือของบุตรชายท่านล้มทุบทำลายพู่กันจานฝนหมึกเห็นแน่ชัดว่าบุตรชายท่านต้องถูกทำร้ายมันได้แต่หยิบฉวยก้อนอิฐเข็นฆ่าออกจากวงล้อมตอนนั้นสถานการณ์คับขันเราผู้เป็นขุนนางช่วยเหลือไม่ทันการ ช่างละอายนักหงอ้วนง่วพอฟังค่อยกลับกลายจากโกรธแค้นเป็นยินดีมองดูบุตรชายแวบหนึ่งกล่าวด้วยความปลาบปลื้มประโลมใจว่าตาเฮิงรู้ความแล้วประเสริฐประเสริฐมิเสียแรงที่เราผู้เป็นบิดาทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปตาเฮิงเจ้าต้องเล่าเรียนสอบเข้าเป็นซิ่วไฉ สอบเป็นจุ้ยเหยินจนถึงจอหงวนเชิดหน้าชูตาของตระกูลหลอทราบหรือไม่ต้าเฮิงทำท่าเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายน้อมรับคำสั่งสอนเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าหงอ้วนง่ววันนี้เราผู้เป็นขุนนางตั้งใจมาเยือนท่าน ฟังว่าอ้วนง่วกับซือปี้สิงเท่าแก่ซือเป็นสหายเท่าแก่ซือเสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนเราผู้เป็นขุนนางคิดสอบถามถึงเรื่องราวเกี่ยวกับมันไม่ทราบอ้วนง่วยอมให้คำชี้แนะหรือไม่หงอ้วนง่วค่อยทราบเจตนารมณ์การมาของเย่เสี่ยวเทียนจึงเรียนเชิญเย่เสี่ยวเทียนไปยังห้องรับแขกสั่งคนยกน้ำชามาเห็นบุตรชายสะพายกระเป๋านักเรียนยืนอยู่ด้านข้างอย่างโง่งมจึงกล่าวต้าเฮิงเจ้าไปท่องหนังสือที่ห้องหนังสือเถอะหลอต้าเฮิงน้อมคำนับบิดาเมื่อหันมาหาเย่เสี่ยวเทียนก็หลิ่วตาให้ ทั้งกรีดวาดมือที่บริเวณทรวงอกท้องน้อยแสดงความขอบคุณที่ เขาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้แล้วค่อยเดินออกจากห้องโถง หงอ้วนง่วมองตามเงาหลังบุตรชายจนลับตาค่อยหันมากล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่า เรามีบุตรชายคนเดียวจึงเข้มงวดกวดขันหวังให้ได้ดิบได้ดี เป็นที่น่าหัวร่อเยาะของใต้เท้าเทียนซื่อแล้วเย่เสี่ยวเทียนน้อมกายกล่าวว่า บิดามารดาในโลกล้วนคิดอ่านเช่นนี้ความรักของอ้วนง่วเป็นที่ซึ้งใจเราผู้เป็นขุนนางนัก หงอ้วนง่วยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งเอ่ยถึงการตายของน้องแซ่ซือสร้างความเศร้าเสียใจแก่เรายิ่งไม่ทราบว่าทางอำเภอมีเบาะแสอันใด เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า ขอบอกตามตรงตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสใดไม่ทราบเป็นการฆ่าล้างแค้นหรือประสงค์ต่อทรัพย์สินหรือว่าเกิดการโต้เถียงจนเกิดอุบัติเหตุตอนที่เราผู้เป็นขุนนางเดินทางมารับตำแหน่งพบว่าที่นี้เกิดความวุ่นวาย ระบบรักษาความปลอดภัยย่ำแย่ยิ่งดังนั้นคดีของซือปี้สิง ยากแก่การสืบเสาะได้หงอ้วนง่วกล่าวว่าอันว่าพูดจาไม่ลงรอยชักดาบเข้าหากันเป็นท่วงทำนองโบราณตอนนี้แผ่นดินรวมเป็นปึกแผ่น ดินแดนภาคกลางจัดระเบียบเรียบร้อย พื้นที่กุ้ยโจอยู่ห่างไกลเพียงมีกลิ่นอายโบราณที่เข้มข้นเท่านั้น หงอ้วนง่วงเงยหน้าขึ้นครุ่นคิดแล้วกล่าวว่า ผู้ที่มาจากดินแดนภาคกลางส่วนใหญ่เห็นว่าคนท้องถิ่นมีนิสัยดุร้ายไม่เป็นระเบียบแบบแผนไม่เหมาะกับการ พักพิงกายตอนแรกที่เรามาถึงที่นี้ก็คาดคิดเช่นนั้นนานไปค่อยพบว่าหาใช่ไหมความจริงแล้วทุกสถานที่มีประเพณีท้องถิ่นการคงอยู่ของมันต้องมีเหตุผลของการคงอยู่มิต้องแตกตื่นตระหนกไป แต่เท้าเตียนซื่อเข้าใจความหมายของเราหรือไม่เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้าพอเข้าใจอยู่บ้าง หงอ้วนง่วกล่าวว่าสำหรับผู้คนที่เพิ่งมาถึง เห็นว่า เขาความวุ่นวายในที่นี้ออกจะเหลือเชื่อความจริงเป็นสภาพปกติของท้องถิ่นสภาพปกติเช่นนี้จึงรักษาความสันติสุขของพื้นที่ไว้ได้ดังนั้นการตายของเฒ่าแก่ซือสืบเนื่องมาจากความแค้นหาไม่ก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ เย่เสี่ยวเทียนน้อมกายกล่าวว่านี่เป็นสาเหตุที่เราผู้เป็นขุนนางเดินทางมาเยือนไม่ทราบว่าอ้วนง่วทราบหรือไม่ว่าเฒ่าแก่ซือเคยล่วงเกินผู้ใดมาก่อน หงอ้วนง่วขบคิดชั่วขณะจึงสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่เคยได้ยินว่าน้องแซ่ซือ เพราะความแค้นกับผู้ใดขึ้นชื่อว่าพ่อค้าต้องอ่อนโยนจึงเกิดทรัพย์สินไหนเลยเพราะเป็นความแค้นกับผู้คนเย่เสี่ยวเทียนมีความรู้สึกว่าเขากล่าวไม่ตรงกับใจจึงกล่าวหากไม่ใช่เพราะบุญคุณความแค้นส่วนตัวหรือว่าขัดขวางเส้นทางโชคลาภของผู้อื่นความหมายของใต้เท้าคือ ยกตัวอย่างเช่นมันเป็นพ่อค้าข้าวสารรายใหญ่ใช่เกิดการแย่งชิงกับพ่อค้าข้าวสารรายอื่นจนหงอ้วนง่วสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าใต้เท้ายังไม่ทราบตอนแรกที่นี้แทบไม่มีพ่อค้าข้าวสารอันใดหลังจาก ที่น้องแซ่ซื้อมาถึง ค่อยกลุยเส้นทางการค้าข้าวสารกับดินแดนทางภาคกลาง มันเป็นพ่อค้าข้าวสารรายใหญ่แต่ตัวเองไม่เปิดร้านข้าวสารเพียงจัดสรรข้าวสารให้กับพ่อค้าข้าวสารข้างเคียง เย่เสี่ยวเทียนส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า อ้อหงอ้วนง่วคล้ายเข้าใจเฒ่าแก่ซือโดยกระจ่างดุดนิ้วบนฝ่ามือคาดว่าคงคบหากันเป็นเวลานานกระมัง หงอ้วนง่วยกมือลูบเคราแล้วกล่าวว่าถูกแล้ว เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนพื้นที่เหอหนานแหลงหนัก ผู้คนจำนวนมากแตกหือไปคนละทิศละทางระหว่างที่อพยพลี้ภัยเรารู้จักกับน้องแซ่ซือพากันมายังที่นี้ต่างคนต่างสร้างงานมีการคบหาอย่างสนิทสนมที่แท้หงอ้วนง่วกับเฒ่าแก่ซือรู้จักกันมานานหลายสิบปีหากว่าคดีนี้ไม่สามารถสืบเสาะร่องรอยเบาะแสใดคงกลายเป็นคดีปริศนาแล้วหงอ้วนง่วมีสีหน้าพลุ่งพล่านคล้ายมีคำพูดคิดกล่าวสุดท้ายสะกดกล้ำกลืนไว้ส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า เรากับน้องแซ่ซือเป็นสหายนานปีสนิทสนมฉันพี่น้องหากว่ามีเบาะแสอันใดไหนเลยไม่บอกออกไป แต่ว่าเย่เสี่ยวเทียนมีความรู้สึกว่าหงอ้วนง่วควรล่วงรู้อันใดไม่แต่มีข้อกริ่งเกรงไม่กล้ากล่าวจากปากยามนั้นเหลือบมองหลี่หวินชงกับซูสวินเทียนที่นั่งอยู่เบื้องหลังคลุ่นคิดขึ้นไม่ทราบว่ามันกลิ่งเกรงหลี่หวินชงกับซูสวินเทียนหรือไม่ไว้วางใจขุนนางที่เพิ่งมาใหม่เช่นเราวันนี้เกรงว่าถามไม่ได้อันใดแล้ว นึกถึงตอนนี้ผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นเราผู้เป็นขุนนางจะไปเยือนสหายอื่นของเท่าแก่ซือดูว่าค้นพบเบาะแสอันใดหงอ้วนง่วขออำลาหงอ้วนง่วผุดลุกขึ้นติดตามส่งดูไปเกิดความเสียใจอยู่บ้างถึงแม้กลบเกลื่อนไว้แต่ยังถูกเย่เสี่ยวเทียนดูออกในฐานะเตียนซื่อ ที่สวมรอยเตรียมหาโอกาสหลบหนีอยู่ทุกเมื่อความคิดขับเคลื่อนเพื่อคลี่คลายคดีของเย่เสี่ยวเทียนไม่กล้าแข็งเท่าใดจึงออกจากตึกตระกูลหง หงอ้วนง่วน้อมส่งถึงหน้าตึก แล้วกลับเข้าไปหลี่หวินชงก็สะอึกเข้ามา กล่าวอย่างไม่พอใจว่าไต่เท้า พวกเราไม่ใช่คิดไปยังบ้านตระกูลซือหรอกหรือไหนมาที่ตึกตระกูลหง เย่เสี่ยวเทียนไม่ทันตอบคำ ซูสวินเทียนพลันดุว่า แต่เท้าคิดไปสืบเสาะที่ใดก่อนหรือต้องขออนุญาตท่านด้วยหลี่หวินชงกลายเป็นหน้าดำขึ้นมาซูสวินเทียนหลังจากดูว่าหลี่หวินชงก็หันมาน้อมคำนับต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไต่เท้าหลังจากนี้จะไปยังบ้านตระกูลซือกระมังขอเชิญทางด้านนี้นับตั้งแต่ซูสวินเทียนพบหน้าเสวี่ยซุยอู่ก็ยึดถือเย่เสี่ยวเทียนเป็นพี่ภรรยา เพื่อบรรลุจุดประสงค์ได้ครอบครองเสวี่ยซุยอู่จึงพินอบพิเทาต่อเย่เสี่ยวเทียนเห็นเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะก็ชักนำเย่เสี่ยวเทียนเข้าตรอกข้างตึกตระกูลหงเส้นหนึ่ง แต่แล้วยามนั้นบนกำแพงตึกบังเกิดเสียงร่ำร้องดังว่าพี่ใหญ่ชะงักเท้าเจ้าหน้าที่มือปราบพอฟัง พากันชักดาบออกมาปฏิกิริยารวดเร็วยิ่งเพียงแต่ทุกคนยืนแนบชิดติดผนังกำแพงทิ้งให้เย่เสี่ยวเทียนยืนอยู่กึ่งกลางตรอกแต่ผู้เดียวเห็นบนกำแพงตึกที่สูงตระหง่านของตึกตระกูลหง ปรากฏใบหน้าใหญ่หน้าหนึ่งโผล่พ้นออกมา ใบหน้านี้มีศีรษะใหญ่ ตาโปนปานกระดิ่งคล้ายกับเตียวหุยเพียงแต่ขาดเคราเคลิ้มอยู่สองข้างแก้ม เย่เสี่ยวเทียนเพียงเห็นแวบเดียวใบหน้าใหญ่นั้นก็หดกลับไปจากนั้นปรากฏเท้าข้างหนึ่งแย่ออกมา ชั่วครู่ให้หลังเห็นหลอต้าเฮิงนั่งคล่อมอยู่บนกำแพงขยับยกบันไดอันหนึ่งออกจากกำแพงเย่เสี่ยวเทียนกับพวกมองดูเขาด้วยความประหลาดใจไม่ทราบวิเศษใหญ่ตนนี้คิดทำอะไร เห็นหลอต้าเฮิงพอพาดบันไดแล้วเสร็จก็ปีนบันไดลงมาพอลงมาถึงข้างกายเย่เสี่ยวเทียนก็น้อมคำนับกล่าวว่าพี่ใหญ่ไอ้ ขอบคุณท่านยื่นมือช่วยด้วยคุณธรรมหาไม่ผู้น้องคงต้องถูกท่านพ่อทุบตีรอบหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนหัวเราะมีออกร้องไห้ไม่ได้กล่าวว่าท่านปีนบันไดออกมาด้วยเรื่องนี้หรือ นี่ลำบากเพียงยกมือ ไม่จำเป็นต้องอวดอ้างท่านยังคงรีบกลับไปเถอะระวังบิดาท่านพบเห็นท่านปีนกำแพงทำการลงโทษท่านหลอต้าเฮิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าไม่หรอกก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าบอกว่าหากมีคนอยู่ด้านข้างข้าพเจ้าจะไม่มีสมาธิอ่านหนังสือดังนั้นข้าพเจ้าพอเข้าห้องหนังสือไม่ทราบว่าท่านพ่อหรือบ่าวไพร่ในตึกล้วนไม่กล้าเข้ามา เย่เสี่ยวเทียนสั่นศีรษะฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าน่าสงสารบิดาท่านหวังให้บุตรชายสำเร็จเป็นมังกร วงเล็บเป็นสุภาษิตบทหนึ่ง ตั้งความหวังต่อท่านอย่างสูงต้าเฮิงท่านไม่สมควรสร้างความผิดหวังแก่มันหลอต้าเฮิงล้วงขนมโกกุ้ยฮวาที่ห่อกระดาษน้ำมันมาจากกระเป๋าเสื้อทางหนึ่งแกะกระดาษน้ำมันออกทางหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าจะสำเร็จเป็นเทาแท้ก็แล้วกัน เทาแท้เป็นตัวอะไร เทาแท้มิใช่ตัวอะไรหากเป็นลูกมังกร มังกรกำเนิดเก้าบุตรแต่ละตัวแตกต่างกันลูกตัวที่หกของมังกรชื่อเทาแท้ชอบกินที่สุด กล่าวพลางก็อ้าปากที่ใหญ่โตราวกับเหอมาวงเล็บฮิปโปรับประทานขนมโกกุ้ยฮวาลงไปในคำเดียว หลอต้าเฮิงทางหนึ่งขบเคี้ยวขนมโกทางหนึ่งส่งเสียงอู้อี้ว่าข้าพเจ้าไม่มีสหายไม่มีพี่น้องตั้งแต่เล็กหลังจากเข้าโรงเรียนยังคงไม่มีสหายไม่มีพี่น้องท่านดีต่อข้าพเจ้ายิ่ง ข้าพเจ้าคิดกราบท่านเป็นพี่ใหญ่เย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> มังกรตัวที่หกอย่าได้วุ่นวายไปแล้วสาบานเป็นพี่น้องอันใดเราผู้เป็นขุนนางยังมีงานต้องกระทำ หลอต้าเฮิงฉุดดึงเขาเอาไว้กล่าวว่าอย่าได้ไปข้าพเจ้ากับท่านถูกชะตาจริงๆเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่า อย่าได้เห็นข้าพเจ้าเป็นขุนนางมีเงินเดือนเพียงไม่กี่หุนบางเดือนทางอำเภอยังค้างชำระ คนยากจนเช่นข้าพเจ้าไม่กล้าอาจเอื้อมคบหากับคุณชายเช่นกันถึงแม้ยากดีมีจนก็ไม่อาจคบหาเป็นพี่น้องหรือหากว่าท่านมีชีวิตอย่างยากลำบากข้าพเจ้าจะจัดสรรเงินที่ท่านพ่อให้แก่ข้าพเจ้าต่อท่านดีหรือไม่ หากให้ข้าพเจ้ายอมรับพี่น้องข้าพเจ้ามีเงื่อนไขเข้มงวดยิ่ง เข้มงวดเพียงไหนท่านพ่อบอกว่าขอเพียงใช้เงินแก้ก็ใช้เงินแก้ไขได้ก็ไม่ถือเป็นปัญหาผู้น้องยึดถือท่านเป็นพี่ใหญ่เพียงขอให้ท่านช่วยปั้นเรื่องให้ข้าพเจ้าตบตาท่านพ่อสักคราผู้น้องขอคารวะท่านเดือนละหนึ่งตำลึงเป็นอย่างไร เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าท่านกำลังลบหลู่ข้าพเจ้า ทั้งลบหลู่คำว่าพี่น้องหลอต้าเฮิงยกมือเกาศีรษะกล่าวว่า ห้าตำลึง ข้าพเจ้าเป็นคนมีหลักการสิบตำลึง เราผู้เป็นขุนนางเป็นคนก้มเอวให้กับข้าวสารห้าโต๊หรือ ยี่สิบตำลึงพี่น้องไม่อาจตีราคาได้ห้าสิบตำลึงเป็นอันว่าตกลงพวกเราเชือดคอไก่สาบานเป็นพี่น้องในบัดดล ลีวินชงซูสวินเทียนและเหล่าเจ้าหน้าที่มือปราบทำหน้างงเย่เสี่ยวเทียนใช้วิธีการที่รวบรัด ระดับความเร็วที่รวดเร็วที่สุดสาบานเป็นพี่น้องกับทารกเรียกทรัพย์ผู้นี้จากนั้นโอบไหล่เขาอย่างสนิทสนมกล่าวว่าน้องเราบิดาท่านมอบเงินค่าขนมให้ท่านเดือนละห้าสิบตำลึงหรือ หลอต้าเฮิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าพี่ใหญ่วางใจเงินค่าขนมย่อมไม่ถึงห้าสิบตำลึงแต่ขอเพียงข้าพเจ้าต้องการซื้อหนังสือซื้อพู่กันจานฝนหมึก ท่านพ่อยินดีจ่ายให้ไม่ว่าหนังสือราคาเท่าใดท่านพ่อจะไม่ถามสักคำส่วนพู่กันจานฝนหมึกข้าพเจ้ายิ่งใช้ท่านพ่อยิ่งเบิกบานใจเจ้เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอย่างนั้นท่านเพียงหักเงินออกจากเดือนละห้าสิบตำลึงก็พออย่าได้มากเกินไป ทราบหรือไม่ท่านดูบิดาท่านผมเผ้าเริ่มงอกขาวเลี้ยงดูครอบครัวอย่างยากลำบากท่านไม่อาจจับจ่ายมือเติบไปหลอต้าเฮิงผงกศีรษะติดต่อกันกล่าวด้วยความเต็มตื้นว่า ผู้อื่นเอาแต่รังแกข้าพเจ้าไม่เคยมีคนห่วงใยข้าพเจ้าเช่นพี่ใหญ่มาก่อนพี่ใหญ่ดีต่อข้าพเจ้าจริงๆลีหวินชงซูสวินเทียนและเหล่าเจ้าหน้าที่มือปราบแสดงอาการงง เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนจบเล่มที่หนึ่ง